นี่ครับ โอ้ นี่ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มายิงปลาที่ทะเลสาบเชียงแสนครับผม มาตั้งแต่เจ็ดแปดโมงครับผม มาถึงก็เก้าโมงกว่าครับผม มาถึง หาหมายยากครับผม มีแต่หญ้าครับ ครั้งก่อนไปยิงด้านนู้นครับ ที่เจอปลาครับผม ก็เลยลองมาด้านนี้ดูครับ คิดว่าจะเจอปลาครับ ที่ไหนได้ครับผม เจอแต่หญ้าครับผม หญ้าเท่านั้นเลยครับ ตัวนี้ก็ มีแอ่งหนึ่งครับ มีปลาอยู่ครับผม เจอปลาอยู่ครับ วันนี้ก็เอากระบอกนี้มาครับผม ปลามันลอยไกลครับ เอาอันนี้มา work กว่าครับผม กระบอกนี้ ไม่ได้เอาออกมานานนะครับผม กระบอกนี้ ท้ายก็ เปลี่ยนเป็นอันเก่าหมดแล้วครับ ทั้งกล้องทั้งท้ายครับ ที่ทำใหม่มันยาวไปครับผม เกะกะครับ ก็แล้ว ท้ายเก่ามาใส่ครับผม เดี๋ยว รอดูตัวนี้ดูครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆครับผม นู่นครับ ไม่รู้จะยิงโดนไหมเดี๋ยวลองยิงมั่วดูครับผม โอ้โห ยิงไปไม่ถึงเลยครับผม ไกลเกินครับ สายวิ่งไม่ดีด้วยครับผม เดี๋ยวลองทำห้างดูครับผม ไม่รู้จะทำได้ไหมครับ ยิงไกลครับผม ไม่ไหวครับ เดี๋ยวลองทำดูครับผม ทำได้ไม่ได้ครับ ทำไม่ได้ก็ย้ายที่ครับผม ได้ไม่ได้เดี๋ยวรอดูครับผม ตักไม้ก่อนครับ เรียบร้อยครับผม ตักเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวแบกไปนู่นครับ ตักแค่ไม้ก็เหนื่อยแล้ว ไม่รู้จะคุ้มไหมครับ <laughs> ไม่รู้จะได้เจอปลาไหมผม เดี๋ยวยกไปแล้วผม ไม่ไหวครับผม กินน้ำก่อนครับ เอาน้ำมาเพียบเลยผม ไม่รู้จะได้เจอปลาไหมครับผม ลมแรงด้วยครับผม มันจะลงทุนเยอะเกินไปครับ เหนื่อยแล้วผม ไม่ใช่แล้วผม เจอปลาแล้วยิงไม่โดนครับผม มันต้องเอาคืนครับ ไปครับผม ทำห้างกันต่อแล้วผม เรียบร้อยครับผม หายเหนื่อยเลยครับ <laughs> ร้อนครับ ดีครับผมเอาร่มมาด้วยครับ ไม่สูงครับผม แต่ก็มองเห็นปลาอยู่ครับ เดี๋ยวนั่งดูตัวนี้ชั่วโมงสองชั่วโมงครับ ให้คุ้มค่ากับที่ทำห้างหน่อยครับผม เดี๋ยวรอดูปลาครับ โอ้ปลาช่อนครับ ไม่น่าโดนครับผม เอาโดนครับ นึกว่าไม่โดนครับ โผล่มาจะจ่าเลยครับผม โอ้โห โอ้เข้าหัวเลยครับ คิดว่ายิงไม่โดนครับผม โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยครับ ไซส์เบลเลอร์เลยครับผมไซส์โลได้ครับ โอ้โห นี่ครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห หมุน ที่ใส่ปลาก็ไม่ได้เอามาด้วยครับผม พลาดเลยครับ เก็บไว้เบนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวเก็บไว้ที่น้ำครับ นี่ครับผม เข้าตาเต็มๆเลยครับผม โอ้ไซโลครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม อืม ไม่โดนครับ ปลานิลครับผม ตัวแดงเลยครับหางหลังให้ครับผม ว่ายไปว่ายมาครับ กลัวมันจะหนีครับผมก็เลยรีบยิงเลยครับ ไม่โดนครับผม ปลาช่อนน้อยครับ โดนครับผม เอ้า เอาโดน โอ้น้อยก็น้อยจริงครับ นึกว่าจะใหญ่ครับ นึกว่าห้าหกขีดครับผม นี่ครับ ไซส์โคตรน้อยเลยครับผมนึกว่าไซส์ ห้าหกขีดครับ ดูในน้ำครับผม ดูเหมือนใหญ่หน่อยครับ ไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้ครับ จะย้ายที่แล้วครับไม่ไหวแล้วผม จะบ่ายโมงนะครับ นั่งรอนานแล้วผม ปลาก็ไม่ค่อยจะเจอแล้ว ย้ายไปที่อื่นดีกว่าผม ไปที่ร่มๆครับปลาน่าจะเข้าร่มหมดแล้วครับผม ถ้านั่งรอก็ยังได้เจออยู่ครับแต่นานๆจะเจอทีครับผม เดี๋ยวไปที่อื่นดีกว่าครับผม ที่อื่นน่าจะได้เจอดีกว่านี้ครับ นี่ครับ ลูกดอกยังใหญ่กว่าครับผม <laughs> ไปครับเดี๋ยวย้ายที่ครับผม ปลาครับ ปลาไซส์สวยเลยครับผม นี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้โห ไปครับรีบ เอาขึ้นฝั่งดีกว่าผมเดี๋ยวขาดดีครับผม เข้าลูกตาเต็มๆเลย เฉียวลูกตาไปครับผม นี่ครับ ครับ นี่ตัวครับผม นี่ครับ ไซส์ โหใหญ่เลยครับผมนี่ครับยิงเข้านี่ครับผม เกิดโดนตาเลยครับ ยิงเข้าปากเลยผมทะลุปากเลยครับ โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับผม กระบอกไซส์เล็กไปเลยครับ นี่ครับ หัวโคตรใหญ่ครับผม เดี๋ยวแกะห้างก่อนครับผม แกะห้างแล้วก็ไปหาที่อื่นแล้วครับผม ตรงนี้ปลาไม่ลอยแล้วครับ ไปครับผมย้ายที่ครับ โอ้ข้างหน้าครับปลานิลหลุมครับผม ข้างหน้า ไวโคตรไวเลยครับ ไวเกิน ไม่โดนครับ เหมือนจะโดนอยู่นะครับเนี่ย เอาโดนครับ นึกว่ายิงไม่โดนโดนเฉยครับ ก็ว่าเห็นกระพริบเลยครับผม ถึงลางๆครับ ตัวอย่างแดงเลยครับ เดี๋ยว ลงไปเอาปลาครับผม มาอีกตัวแล้ว เดี๋ยวไปเอาปลาก่อนครับผม เกือบยิงไม่โดนครับนี่ครับ เก็บปลาผม อืม ไม่น่าโดนครับ ไม่โดนครับผมดอกนี้ เห็นลางๆครับผมต้องรีบยิงครับ เจอปลาแล้วครับผมแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ สองตัวครับผมนู่นครับ ลอยอยู่ครับ ตัว พอๆกันเลยครับผม โอ้โหไม่โดนครับ น่าจะเล็งต่ำไปหน่อยครับ <laughs> เหมือนจะโดนแต่ไม่โดนครับผม บินมาถึงเจอปลานิลเนี่ยผม ยิงไม่โดนเลยครับ เหมือนจะโดนนะเนี่ย โดนครับโดนครับปลาช่อนครับผม โอ้ย ปลาช่อนยิงโดนครับ ปลานิลตัวเบลเลอร์ยิงไม่โดนเฉยครับผม งงกับตัวเองเลยครับผม ไม่รู้จะขาดไหมครับ ตรงแถวท้องด้วยครับผม โอ้จะขาดแล้วครับ โอ้ โอ้ยจะขาดแล้วครับผม ลอกท้อง เดี๋ยวเก็บปลาย้ายที่ดีกว่าผมห้าโมงครับ ตัวนี้ไม่น่าเจอแล้วครับผม รอนานแล้วครับ โอ้ยยิงไม่โดน ก็ กลับบ้านแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับ มืดแล้วครับผม ปลาก็ไม่ลอยแล้วครับเนี่ยครับ เวลา จะหกโมงแล้วครับผม ปลาที่ได้วันนี้ก็ได้ไปสี่ตัวครับ ปลาช่อนสามครับผม นี่ครับ ปลาช่อนสามปลานิลหนึ่งครับผม ประมาณนี้เลยครับ วันนี้ก็ กลับบ้านแล้วครับ ได้ไปสี่ตัวครับ ยิงปลาไม่ค่อยจะโดนครับผมยิงยากมากครับ นานๆยิงทีครับผมกะยากครับผม หมายก็ถือว่าโอเคครับผมหมายสวยครับ ก็กลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม